nongki solarcell nongki solarcell มาติดพลังงานแสงอาทิตย์ที่จังหวัดเมืองเลยจังหวัดเลยนะ อำเภอผานกเขาหรือภูกระดึงไม่มั่นใจนะ
ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึง
ตำบล อะไรนะ
ตำบลผานกเขา
บอกซาๆเนี่ย
ตำบลผานกเขาอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
จังหวัด เอาเดินผ่านแผงนี่เดินผ่านแผงนี่ อันนี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะแล้วเดินผ่านแผงนี่น้ำไม่ตัด เดินไปเดินมาเลยนี่ครับ เดินผ่านแผงไม่มีตัดไม่ใช่ว่ารุ่นเก่าถ้ารุ่นเก่าไฟดับเลย นี่ปั๊ม submerse อันนี้สูบน้ำลึกประมาณกี่เมตรครับพี่
40
40 เมตรเนาะเราลงไปประมาณ7ท่อน หน้านิ้ว2นะพี่ เอ้ย
นิ้วครึ่ง
หน้านิ้วครึ่งนะสูบน้ำบนเขา เพื่อต้องการสูบน้ำไปไว้บนนู้น แล้วเราก็สูบน้ำ เดินผ่านก็ไม่เป็นไร นี่ครับ เดินผ่านก็ไม่เป็นไรนะ มือปิดแผง
อันนี้ก็ได้แต่มันแผนไปบ้าง
นี่ครับ นี่ครับ นกบินผ่านก็ไม่เป็นไรเครื่องบินบินผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่คือพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcell ครับ มาสูบน้ำ เป็นปั๊มแฟลกกินใช้4แผง 1.5 แรงม้า เราติดตั้งระบบ stabilizer ที่มีที่เดียวในประเทศไทยที่nongki solarcell ที่ทำนะครับผมนี่ครับ นี่คือตู้ไม่มีแบตเตอรี่เลยนะเดินผ่านก็ไม่เป็นไรครับผม นี่ตู้แปลงพลังงานของเรา เป็นระดับมันสมองของnongki solarcell ครับผม ดูใช้ไฟ ฮะ นี่ครับ สามารถใช้หลอดไฟได้ ดูทีวีได้ ใช้พัดลมได้โดยที่ไม่ต้องดับเครื่อง ใช้แผงพลังงานแสงอาทิตย์ แผง280 วัตต์4แผง ครับใช้3แผงก็ได้ครับผมสูบน้ำขึ้นภู แล้วก็เพื่อต้องการปลูกกล้วย
หาเองมั่งได้ไหม
ปลูกอะไรหลายๆอย่างนะครับนะ นี่คือพลังงานแสงอาทิตย์ ที่คุณเลือกได้นะครับผม จากnongki solarcell ครับ
3.251
น้ำออกเต็มท่อ ใช้4แผง นี่ครับพี่ลองเดินผ่านดิเดินผ่านอีกทีดิ อันนี้เดินผ่านนะเดี๋ยวผมถ่ายตรงนี้ก่อน เดินผ่านไปเลยนะ ไม่มีไฟตก เดินผ่านไม่มีไฟตก นี่คือของจริงอีกรอบนึง <laughs> อันนี้เป็นการคุยของเรานะแต่ว่าไม่ได้คุยนะไม่ใช่เรื่องโม้ของจริงครับผม นี่คือสุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcell ครับ เพราะว่าเรา ไม่ต้องกลัวไฟดับ ไม่ต้องใช้ง้อไฟ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นครับแสงแดดน้ำแตกเขาแยกทางเลยครับผม นี่ครับ <laughs> นี่ผู้ใหญ่ใจดีนะ เป็นไงพี่น้ำออกโอเคไหม
จะได้
ใช้ได้เนาะ โอเค เอ้พี่ชื่ออะไรเนาะ
ชื่อสุชาติ
พี่สุชาติเนาะ บ้านอยู่ที่จังหวัด
จังหวัดชลบุรี
อ๋อแต่มาเปิดกิจการ
มาทำสวนที่ตำบลผานกเขา
เกษตร อ๋อเป็นไงบ้างมองตัวแล้วถูกใจดีไหมพี่ครับ
ก็ใช้ได้ต่อไปต้นไม้คงจะมีน้ำใช้แล้ว
<laughs> เอ๊ะถ้ามีคนลูกค้าโทรมาช่วยบอกผมหน่อยเนาะ
ได้
เดินผ่านแผงน้ำก็ไม่ตกไฟก็ไม่ตกแดดก็ไม่ตก
ครับ
นะครับอันนี้คือพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับผม สูบน้ำไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ และเดินผ่านก็ไฟไม่ดับไฟไม่ดับ น้ำไม่ตก นี่ครับคือพลังงานที่เราสุดยอด
เขาเลยนะ
บนเขาด้วย สูบน้ำบนเขาแล้วส่งขึ้นเขา ถ้ามีลูกค้าโทรมาพี่สุชาติใช่ไหม
ได้
ช่วยแนะนำผมหน่อยเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์พี่เนาะช่วยเป็นลูกค้าผมหน่อย ครับ ครับ
081-862-9255
โอ้ขอบคุณมากที่ผู้ใหญ่ใจดีนะให้nongki solarcellมาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับนะนี่ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยครับ <laughs> หมู่อะไรนะ
หมู่10ครับบ้านสำไฮ
หมู่
บ้านสำไฮ
บ้านสำไฮหมู่10
ตำบล
ผานกเขาอำเภอภูกระดึง
จังหวัด
จังหวัดเลย
ห่างจากภูกระดึงไกลปะ
บ่ไกลครับ
บ่ไกลติ
ครับไม่ไกลครับ
เท่าไหร่ห่างภูดิน
นี่ครับ
ก็
30 โล
ประมาณนี้ครับ
ประมาณ30 โลอ๋อนี่ครับ นี่พี่ผู้ใหญ่ใจดีเอาพี่เราเดินผ่านดิมันตกไหมไฟ
ขึ้นไปอีกรอบนึง
อีกเที่ยวนี่ครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะ 100% นะ เห็นไหมครับนี่คือพลังงานแสงอาทิตย์ที่เดินผ่านแล้วไม่มีไฟชะงักเลยครับผม สุดยอดพลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับ ปั๊มซัมเมอร์นี่คือกล่องไม้กับแฟรงกิน 088 352 0989 044 641 066 083 721 511 จากnongki solarcellครับ 1ไม่ต้องเก็บเงินก่อน 2ไม่ต้องมัดจำ 3น้ำแตกเขาแยกทางกันแหมมันมีที่เดียวในประเทศไทยด้วย <laughs> พลังงานแสงอาทิตย์จากnongki solarcellครับ สวัสดีครับ
ครับ